แต่เอาจริงๆแม่งทองสุกแม่งก็เป็นเหมือนแบบของคู่เมืองเคเคไปแล้วอ่ะ เชียร์ทั้งความมันทั้ง passion ในการที่เราอยากเล่น อยากแบบอยากเดินหน้าแม่งก็คือทองสุกด้วยหนึ่งในนั้นอ่ะ ถั่วก็เหมือนกันเหรอเพื่อน
อืมพอแล้ว
โอ้โห
ไม่เหนื่อยกันเหรอเหนื่อยเลย
อันนี้คือชื่อทองสุกก็คือแบบจะไม่ได้ขึ้นในประเทศนี้แล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้โห
จะไม่มีทองสุกใน KK Town อีกต่อไป
อืม นั่นแหละเพื่อนอย่างที่เพื่อนบอกอะ story มันก็เรื่องของ story เว้ยไอ้เหี้ยสุดท้ายแล้ว บรรยากาศภายนอกเราแม่งก็ยังเหมือนเดิมเว้ย
ใช่ก็ยังเมากันได้เหมือนเดิม
แต่เอาจริงๆแม่งทองสุกแม่งก็เป็นเหมือนแบบของคู่เมืองเคเคไปแล้วอ่ะ เชียร์ทั้งความมันทั้ง passion ในการที่เราอยากเล่น อยากแบบอยากเดินหน้าแม่งก็คือทองสุกด้วยหนึ่งในนั้นอ่ะ
อืม เฮ้ยอย่าพูดให้ร้องดิ ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยแต่ยังไงก็ยังแวะเวียนมาใช่ป่ะเพื่อน
แวะมาแวะมา
เทสก็ยังมาใช่ป่ะ
สองก็ยังมาเหมือนเดิม
ยังไงมาก็ข้อความหาเลยเว้ยอย่าหายไปเลยแล้วกัน
ยังมาเหมือนเดิมยังอะไรเหมือนเดิม
เออ
เอาจริงไอ้เหี้ยก็ใจหายเหมือนกัน ก็ได้ประสบการณ์จากทองสุกมาเยอะเหมือนกันล่ะ
มึงจะบอกว่าลองไหมเนี่ยสองคนมึงคอตกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตกแล้วตก
ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นภาพแบบนี้แหละแต่ว่าก็
ไปหาก็ได้พี่
ก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ไปกันต่อก็ถั่วงอกก็คงไม่ได้ไปต่อแล้วอะไรเงี้ย
ขอเราพลิก
อืม
ไปไหม
ไปไหนหรือ
คือเครื่องบิน
พี่ชาโบ966
แต่ขอบคุณมากๆเลยไลฟอร์ด
สู้ๆเว้ยเอ้ยกูขอไปขอบคุณทองสุกทุกคนอีกทีได้ป่าวะ
ได้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบมาเล่น story กันสนุกมากถึงจะแบบมี
แม่งสนุกมากอะแม่งสนุกมาก เอ้ยกูขอไปขอบคุณทองสุกทุกคนอีกทีแล้วกัน
ไปเนี่ย
ไปไอ้หลาน
เอา
ไหนทุกคนอยู่ไหน
อยู่เนี่ย ฮัลโหลมึงตี๋หิ้วเขาจะมาคุยด้วยอ่ะ
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยเขาจะมาขอบคุณที่เล่น story อ่ะเขาเนี่ย มึงมารวมกันหน่อยดี ฮัลโหลมารวมกันหน่อยดีมารวมกันหน่อยมารวมกันหน่อย
มารวมตรงนี้หน่อย
ใครเป็นเดทบ้างอ่ะมี
โหเป็นฝ่ายนี้เอาไง
ครับพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป ใครวะ
ออกเลย
ใครขับมา โอ้ยเครื่องออกแล้วตก
เอาตกเครื่องมาครับเนี่ยจะตกเครื่องกันเพราะครับเนี่ย
ไม่มีตั๋วสักเมืองนอกจากที่นี่
ทำไมเขาไม่อยู่แล้ว
ขอให้ที่จีนบินแล้วกันนะ
ฮะ อะไรนะครับ
ไม่ให้ของอ่ะ
เฮ้ยออยยืนเฉยๆถ่ายรูปสักรูปนึง
เปิดกระเป๋ามาได้ไหม
นะครับ
เอ้ย
แล้วก็อันนี้ให้พี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่แบบว่าเล่น story ด้วยสนุกทุก story เลยค่ะ
ใครถ่ายรูปให้สักคน
ไงก็เอาจริงๆก็พูดโดยรวมแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับสำหรับ story ที่แม่งโคตรสนุกเลยแล้วก็ หนึ่งใน passion ของตี๋หิ้วมันก็คือทองสุขอ่ะแล้วหลังจากนี้ชื่อทองสุขมันจะไม่ได้อยู่ ตรงนี้อีกแล้วมันจะเป็นตำนานนะครับ ก็ขอบคุณที่แบบ ทำให้พวกเรามี passion แล้วก็ได้เดินหน้าต่อกล้าเล่นกล้าลุยอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันผิดพลาดหรือ ทำผิดไปอ่ะ ผมก็ขอโทษตรงนี้ด้วยแต่ สำหรับ story ที่ผ่านมามันสนุกมากจริงๆครับหนึ่งใน passion ของตี๋หิ้วก็คือทองสุข
พี่โปโมขยับหมายได้ไหมหาพี่โปโม
ครับผมทางน้องสุดก็ ขอบคุณมากเหมือนกันครับก็ทุก story ที่เล่นด้วยกันก็สนุกมากเหมือนกันครับ
โอเคแล้วก็ที่คนข้างหลัง
ขอบคุณมากจริงๆครับโชคดีครับทองสุขทุกคนโชคดีนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผม
ยังไงแวะเวียนมา
ครับขอบคุณครับ
ทักมาด้วยนะคะ
แล้วยังมีคนอยู่ที่นี่ต่อไหมครับก็มีครับแต่ว่าน่าจะ แค่มาเดินเล่น
เขาน่าจะ ไปไฟแรกมั้งเพราะผม มาช้าครับ
แคปชั่นว่าอะไรครับแคปชั่นว่าอะไร
น่าจะไปพักผ่อนกันแล้วอะไรเงี้ยครับแบบหลายคนก็น่าจะแยกย้ายกันหมดแล้ว
เจอกันครับทองสุขทุกคนเจอกันครับ
ไม่มี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จะไม่คุยกันแล้วว่าจะไม่มีทองสุขที่ KK แล้วครับ พี่ป๊อปกับถั่วงอกพี่ป๊อปไปทำงาน
เป็นไงบ้างครับผมกำลังไปนะครับเสี่ยหมู
ไปทำงานรอเชลซี
เสี่ยหมู
วัดน้ำเงินนะ ไปเดือนหน้าอีกแค่1 เดือนจะมีสอบไวริส ในงานวัด3 ปีรอชมเชลซีกับคนที่เหลือ
ไป
รอสีน้ำเงินนะ